ในที่สุด Black Clover M ทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ได้ทำการอัปเดตตัวละครตัวใหม่มาสักทีนะครับ หลังจากที่เรารอกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งตัวละครที่เขาอัปเดตมาเนี่ยจะมีอยู่กันทั้งหมด สอง ตัวตามคลิปตัวอย่างได้โผล่มาเลย นั่นก็จะเป็นเจ้าตัวยามิร่างชุดแฟชั่น แล้วก็น้องลักร่างชุดแฟชั่นสำหรับ สอง ตัวละครตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ารายละเอียด skill ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ และเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมตัวละครตัวใหม่พร้อมกับการสุ่มกาชาตัวละครตัวใหม่ เพื่อนๆทุกๆท่านก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผม และเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อต่อไป Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกมมือถือ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระก็สามารถทำได้นานสูงสุดจนถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M Rise of the Wizard King ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Japan ญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากณตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ญี่ปุ่นได้ทำการอัปเดตตัวละครตัวใหม่มาด้วยกันทั้งหมด สอง ตัว และสำหรับตัวแรกที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นเจ้าตัวน้องลัก Attacker สายสีฟ้า ส่วนอีกหนึ่งตัวละครก็จะเป็นยามิสายสีเขียว Attacker เช่นเดียวกัน ซึ่งความสามารถทั้งสองตัวละครตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับแต่จะติดปัญหาอยู่ที่เจ้าตัวน้องลักเห็นมีคนบ่นกันมาเยอะมากเลยว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้มันย้อมแมวมาจากเจ้าตัวระดับ เอส อาร์ นั่นเอง ไหนๆก็มีคนบ่นย้อมแมวมาแล้วเดี๋ยวผมมาขอลองดู skill กันสักนิดหนึ่งว่ามันย้อมแมวกันยังไง เริ่มกันที่การโจมตีปกติครับผมจะเป็นการพุ่งเข้าไปเตะ ส่วน skill ที่สองนะครับผมจะเป็นการใช้คลื่นสายฟ้าโจมตีและเป็นการโจมตีหมู่ด้วย รายละเอียดในการโจมตีนี่คืออย่างเท่นะคุณผู้ชม และส่วน ultimate ไหนมาลองดูซิจะเป็นยังไงเอ่ยฮะ ก็จะเป็นการเตะเข้าไปโอ้โหเป้าหมายรายเดียว ถ้าเกิดว่า skill ตัวนี้โจมตีหมู่ผมมองว่ามันจะดูดีมากๆนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูน้องลักระดับ เอส อาร์ กันบ้างครับ เริ่มกันที่การโจมตีปกติ จะเป็นการ dash slide เข้าไปโจมตี combo นะ ซึ่งรายละเอียดการโจมตีผมมองว่ามันแตกต่างกับ SSR เลยนะครับ ส่วน skill ที่ สอง ก็จะเป็นการพุ่ง dash เข้าไปโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ตัว สอง ตัวแล้วก็ สาม ตัว และเดี๋ยวเรามาดู ultimate ครับผมจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีหมู่โอ้โหอันนี้ ultimate แม่งสวยงามกว่านะสำหรับเจ้าตัวลักระดับ เอส อาร์ เอออันนี้ดูดีมากครับเพราะว่ามันโจมตีหมู่ ส่วนในเรื่องที่เขามองว่ามันย้อมแมวก็น่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียด skill passive ละมั้งที่มันจะทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดสถานะสายฟ้า เพราะจากที่เราดูเมื่อกี้ในการโจมตีคือมันติดเหมือนเหมือนกันเลย คนเขาก็เลยบ่นกันเยอะครับว่ามันดูย้อมแมว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill ของเขาแบบแปลไทยกันดีกว่า ซึ่งการแปลไทยในส่วนนี้อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปบ้างนะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อมูลชัดเจนมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อย่าลืมแท็กเวลาแก้ไขให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับการโจมตีปกติเนี่ยเขาจะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยว แล้วก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะไฟฟ้าช็อตทันทีจำนวนสอง turn แถมยังมีการลบล้าง barrier จากฝั่งศัตรูออกไปได้ด้วยนะครับ ส่วน damage ของการช็อตไฟฟ้าเนี่ยก็จะแยกย่อยนะครับผมถ้าเป็นการโจมตีกายภาพก็จะโดนไปเลย ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการโจมตีเวทก็โดนเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม turn ก็จะสามารถทับซ้อนได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับสำหรับ skill ที่ สอง ก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูแบบหมู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนภายในทีมของเราไม่ได้มีสถานะการตอบโต้เจ้าตัวน้องรักระดับ SSR ก็จะทำการมอบสถานะการตอบโต้ให้กับทีมของเราทันทีจำนวนหนึ่ง turn แต่ถ้าหากเพื่อนภายในทีมของเรามีสถานะการตอบโต้อยู่แล้ว น้องรักระดับ SSR ก็จะทำการเพิ่มหรือว่าขยายนะครับผมสถานะตัวนั้นเนี่ยไปอีกจำนวนหนึ่ง turn ส่วน skill ultimate ก็จะเป็นการโจมตีเตะอันทรงพลังใส่เป้าหมายรายเดี่ยวจำนวนหนึ่งตัว เมื่อเราโจมตีไปแล้วนะครับศัตรูตัวนั้นก็จะติดสถานะไฟฟ้าช็อตทันทีนะครับผมจำนวนสอง turn damage เนี่ยก็จะโดนเหมือนกับ skill การโจมตีปกติเลยนะครับนั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีกายแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเวทอีกทั้งเมื่อเราโจมตีไปแล้วเขาก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาอีกนั่นก็คือความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีทางกายภาพ และก็พลังโจมตีทางเวทเงื่อนไขของเอฟเฟกต์นี้มันก็จะขึ้นอยู่กับสถานะการโต้ตอบที่เพื่อนภายในทีมของเรานั้นมีทั้งหมด แล้วก็อันสุดท้ายเลยมันก็ยังจะมอบ buff ความเร็วเลเวลหนึ่งให้กับตัวละครของตัวมันเองนั่นก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn และอันสุดท้ายก็จะเป็น passive skill ติดตัวขั้น แอล อาร์ หากตัวของเรานั้นมีเอฟเฟกต์การตอบโต้อยู่ความเสียหายเพิ่มเติมก็จะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้ผมมองว่ามันนับจำนวนด้วยนะครับสมมุติว่าเรามีจำนวน turn การตอบโต้อยู่ที่สาม turn ความเสียหายเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะบวกไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหอันนี้คือดูดีเลยนะครับส่วนรายละเอียด skill ต่างๆเท่าที่ผมได้แปลไปก็ไม่น่าข้องใจแล้วแหละว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีคนบ่นว่าย้อมแมวเพราะรายละเอียด skill passive ในการโจมตีของเขามันเหมือนกับการโจมตีในรูปแบบ เอส อาร์ เลยนั่นเอง ตัวละครต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคุณยามิสกิฮิโร่สาย Attacker สีเขียวกันบ้าง เริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับจะเป็นการโจมตีปกติใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วยการ combo ต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วศัตรูตัวนั้นจะโดนความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีทางกายภาพ และก็พลังโจมตีทางเวท รวมไปถึงจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมที่คุณได้ไปเมื่อกี้ มันก็ยังสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกทุกครั้งเมื่อที่คุณใช้ทักษะสูงสุดก็จะอยู่ที่ สี่ ครั้งนั่นเอง ต่อมา skill ที่ สอง ก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายทั้งทีม หลังจากที่เราโจมตีไปแล้วมันก็จะทำการลบสถานะการตอบโต้ของฝั่งตรงข้ามหรือว่าศัตรูออกไปทันที รวมไปถึงถ้าหากศัตรูได้รับความเสียหายจากการเลือดไหลอย่างต่อเนื่อง มันก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นๆติดสถานะมึนงงไปเลยนะครับผมทันทีเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn อีกทั้งถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูไม่มีสถานะการเลือดไหลในส่วนนี้ เจ้าตัวยามิสเคโรเขาก็จะจัดสถานะเลือดไหลตรงนี้มอบแก่ฝั่งศัตรูทันทีเป็นระยะเวลาสอง turn บอกได้คำเดียวว่า skill ที่ สอง อันนี้เป็น skill ที่ combo คู่กับ skill ของตัวมันเองแบบล้วนๆ เมื่อเราโจมตีไปศัตรูไม่มีสถานะอะไรเลยเราเองก็จัดกันไปครับผมเป็นสถานะเลือดไหล หลังจากที่เราโจมตีซ้ำเข้าไปอีกมันก็จะโดน stun ไปทันทีหนึ่ง turn โอ้โหอย่างดีแล้วก็อย่างโกงนะ ถ้าให้มองโดยรวมเราเอาไป combo คู่กับราชนีแม่มดได้เลย หรือตัวละครอื่นๆที่ทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดสถานะเลือดไหล ส่วน skill สุดท้ายก็จะเป็น ultimate skill นะครับจะทำการโจมตีอันทรงพลังใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยว หลังจากที่เราโจมตีไปแล้วเขาก็จะทำการมอบ barrier ให้กับตัวละครของตัวมันเองเท่ากับ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นระยะเวลา สอง turn รวมไปถึงยังมีการมอบเอฟเฟกต์ลบความเสียหายแบบต่อเนื่องทั้งหมดให้กับตัวละครของตัวมันเองได้อีก หากจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมของทักษะที่ หนึ่ง สูงสุดให้ทำการโจมตีหลังจากการใช้ buff ก็จะทำการโจมตีเจาะเกราะป้องกันระดับ ห้า ไปเลยนะครับผมจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็หากจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมของทักษะที่ หนึ่ง สูงสุดหลังจากโจมตีนะครับผมเขาก็จะได้รับ buff ความเสียหายที่ทำได้เพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายหากคุณใช้ทักษะที่ หนึ่ง โดยมีจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุดจำนวนความเสียหายเพิ่มเติมทั้งหมดก็จะทำการถูก reset อ่านๆดูไปก็ไม่น่างงอะไรมากมายนะครับเพราะว่า skill ultimate ตรงนี้เนี่ยมันจะไป combo คู่กับ skill ทักษะที่ หนึ่ง เนื่องจากการโจมตีปกติของเขามันสามารถเก็บ stack ได้นะครับผม stack การโจมตีก็จะอยู่ที่ สี่ ครั้งนะคาดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเอาไปลงโจมตีบอสเนี่ยน่าจะดีนะครับรวมไปถึงใน พี วี พี ก็ยังจะดูดีอีกด้วยเนื่องจากการโจมตี ulti ของเขามีการเจาะเกราะเป้าหมายรวมไปถึงมี barrier ให้กับตัวละครของตัวมันเองอีกด้วยคล้ายๆกับเจ้าตัวโนเอลเลยแต่เจ้าตัวโนเอลร่างชุดว่ายน้ำ barrier มันจะดูเยอะกว่านี้มากๆส่วน skill ระดับ แอล อาร์ ก็คือเมื่อเราทำการโจมตีตัวละครที่เป็นคลาสสายแท้งนะครับ damage มันก็จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งมวลความสามารถของตัวละครตัวใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวยามิสคิฮิโร่หรือจะเป็นน้องรักระดับ SSR ความสามารถต่างๆที่ผมแปลมาหวังว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดมากมายนะและก็เดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอข้างหน้าผมจะมาจัดการสุ่มอย่างแน่นอนแต่ขอไปดู tier list กันนิดนึงว่าไอ้สองตัวละครตัวนี้มันคุ้มค่าแก่การเปิดหรือไม่สุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไป
むしゃらで地投げ飛ばした体中の声が翼広げてどんな未来もよ風受けて自分を追い越すまで。